รักเก่าเขาเป็นเองตามธรรมชาติของเก๊จะทำยังไงก็ไม่มีทาง นะ ให้มีธรรมชาติเหมือนของแท้ได้ อ่ะมาถึงรายการนี้แล้วกัน ไปส่องให้ฉ่ำใจ
พวงมาละพอพอแก้วเครือวันล่ะครับ อ่าไลฟ์สดคุณภาพทุกค่ำคืนนี้เห็นพระหายากสวัสดีพี่ความศรัทธาบารมี สุดยอดครับเหรียญนี้พี่เก้าบางสะพาน
โอ้โหเนื้อ
อือหือ
ใช่ครับพี่เก๋า
อือหือ พอแก้วเครือวัน
เก่ามากนะ
ปูยิ้มอ่า
มีชาร์จด้วยนะ
โหคลาสสิกจริง ที่ไหนพี่ จี๊ดมาก
อันนี้ร้อยปีไว้ข้างหลัง
อืมอือหือ เนื้อเก้าถึงยุคพ่อแก้วเลยครับ
อันนี้ร้อยปีไว้ข้างหลัง
พิมพ์
นะฮะ
พิมพ์เหมือนอะไรกัน
หืม
พิมพ์เหมือนอะไรรู้ไหม
อันนี้เขาไม่ได้เป็นพิมพ์โอ
เออเขาปั้นใช่ไหม
อันนี้ พิมพ์ปั้นพ่อแก้วไง
ใช่
อืม
อันเนี้ยเขาเรียกว่าหยิบเงินหยิบทอง
อ๋อ
อ๋อ พ่อแก้วเครือวันเกินร้อยปีครับอ่า
หยิบ
ปิดตาพ่อแก้วองค์ละสิบล้านก็เนื้อแบบนี
ต้องเนื้อนี้ครับ
้
หยิบเงินหยิบทองชื่อดีเลยนะผมเพิ่ง
อันเนี้ยในตำราโบราณเขาเรียกหยิบเงินหยิบทอง
โอ้แล้วเนื้อนี้แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเก้าขนาดนี้
ผม
แท้ล้านเปอร์เซ็นต์
สอบถามนอกเรื่องครับอาจารย์โอ๊ตว่าหลวงพ่อแข่งบางพังท่านเก่งไหมครับและสุดยอดไหมครับพอดีผมไม่เคยเก็บพระท่านแต่เมื่อคืนผมฝันถึงท่านว่าได้ไปกราบพี่สายยันพงศิริ
ครับ พี่ฟังผมนะ พ่อแฉ่งอ่ะ คือพระที่ทั้งทั้ง พระเถราจารย์ด้วยกัน ทั้งลูกศิษย์เนี่ยยอมรับว่าใช้พระท่านแล้วเมตตาค้าขายดีที่สุด
ใช่
กิ่งท่านองค์เป็นแสน
ศิวลีอันดับหนึ่ง
อ่าศิวลีเป็นแสน ถ้าท่านไม่มีความศักดิ์สิทธิ์ให้คนใช้แล้วได้ผลพระเครื่องท่านไม่ราคาสูงขนาดนี้ครับ
เด่นทางด้านเงินทองครับหยิบเงินหยิบทอง
โอ้โหน่าใช้นะชื่อชื่อก็ชื่อ
โอ้โห
ชื่อก็ดีนะ
สองนาทีครับอาจารย์ได้โอ้โหพี่ พ่อแก้ววัดเครือวันแบบนี้เป็นแสนนะครับ ลักษณะเหมือนพระปิดตา อ่าครับพี่โอ้โห
เนื้อเดียวกับปิดตาครับ
ตอนแรกมองทีแรกนึกว่าพิมพ์ปั้นพ่อแก้ว <laughs> โอ้โหพ่อแก้วพี่คณาทิพย์
นี่ฮะ
รักใกล้เคียงกับปู่เอี่ยมเลยครับพี่มอโคราชนะป้าป้า
ยุคยุคเดียวกัน ยุคเดียวกัน อันนี้จัดเป็นนะพระก็ได้เครื่องรางก็ได้
หลักแสนนะครับองค์นี
ก็คุณใช้ลูกอมปู่ทิมคุณต้องจ่ายเท่าไหร่อ่ะ
้ โอ้โห
ถ้าจะถ้าจะอันเนี้ยถ้าเป็นพิมพ์ปิดตาคุณต้องจ่ายกี่สิบล้านอ่ะ
ดูชาติเก่าของใต้อย่างนั้นดูง่ายเลย
หยิบเงินได้เงินหยิบทองได้ทองอ่า
ของมีแบบนี้มีองค์เดียวมีเจ้าของได้คนเดียว
สุดจริงพี่ สองนาทีนะครับได้ครับพี่
ครับเหมือนปากทะเลครับ โอบอกขอส่องน้าไปได้มายังไง
แสนมีแน่เนื้อเป็นกะลาแล้ว
อันนี้เรามีไว้ใช้พุทธคุณครับ
แล้วผมฝันว่าไปกราบท่านแบบนี้ตีความหมายได้แบบไหนมั่งครับทั้งที่ไม่ได้สนใจและเก็บพระท่าน
ใช้พระท่านแหละครับ
แสดงว่าพี่มีพี่มีกรรม
พี่มีพี่มีบุญสัมพันธ์
อ่าพี่มี อากรรมหรือว่ามีกระเขา <laughs> คุณสัมพันธ์ โอ้โห
แล้วถ้าพี่ใช้พระท่านไปกราบท่านจริงๆพี่จะรวยด้วย
จริง เคยฟังคุณดู อือของจริงสุดยอดครับพี่อ่าสายันอ่า
โอ้นี่ร้อยกว่าปี
คุกลักพ่อแก้วชัดเจน อือหือ วาสนาใครหนอครับอ่า หลักแสนนะครับองค์นี้พี่กิติทัศน์
เอาเถอะครับการที่คุณจะได้ใช้ของพ่อแก้วคุณต้องจ่ายกี่ล้านนะ
หลักสิบ ถ้าเป็นพระปิตาแบบหลวงพ่อแก้ววัดเกลือวันองค์หนึ่งหลายสิบล้านนะครับพี่
ใช้แบบนี้นะอย่าให้ใครอุตริพิเรนเอาไปแกะเป็นปิดตานะ
อืม อืม
เก้าจริงนะเก้ามากเลย
ส่องแล้ว ลึกซึ้งกินใจเลยครับองค์นี้ขอบคุณอาจารย์โอ๊ตมากครับ
แต่แต่ชื่อชื่อดีน่าใช้นะหยิบเงินหยิบทอง
ครับพี่สายัน
นะฮะ โอ้สองนาที
สองนาทีนะครับรายการนี
ท่องบ้อกว่าองค์นี้โอ
สองนาทีนะพี่รายการนี้รอคำเริ่มสักครู่
อื ท้ายแขวนลูกอมปู่ทิมกับแขวน
ผมแค่แค่อันนี้ดิ
อันนี้
แล้วเมื่อไหร่จะได้เจออีกแต่ตอนวันนี้ไปเนี่ยโอ้
นะท้ายแขวนลูกอมปู่ทิมกับแขวนอันนี้นะถ้าพูดถึงนะ
เนื้อผงคุกลักแนวหน้าของเมืองไทยครับพอแก้วเครือวันอ่า
สองนาทีครับ
สองนาทีครับรายการนี้เปิดแรกมาเวลาเดินครับพี่
อันนี้ไม่มีอันที่สองครับ นะอันนี้ไม่มีอันที่สองครับ
คำว่าเริ่มมาแล้วมาแล้วครับเปิดแรก สองหมื่นห้าพัน บาทเวลาเดินแล้ว
ผมขอส่องแล้วกัน แบงค์อ่านคอมเมนต์ไปคอมเมนต์เยอะแน่
อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทครับ
เนื้อแบบนี้นะ ถ้าเป็นพิมพ์หลังแบบคุณ นะ ตัดตลับเพชรได้เลย ไม่ต้องไปจ่ายเป็นสิบล้าน เนื้อแบบนี้ถ้าเป็นปู่จีนนี่ องค์เป็นล้านคุณก็จ่ายตังค์ซื้อเข้ามาได้เลย
มาที่ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทครับราคาสุดท้ายครับ มาที่ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทแล้ว
ผมชอบดูส่องเนื้อ
อยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทมาที่ สามหมื่น บาทครับราคาสุดท้ายครับ
เก้าจริงเก้ามากเลยอืม
คุกลัก ต้องแบบนี้
มาที่ สามหมื่น บาทแล้ว โอ้โห อยู่ที่ สามหมื่น บาทนะครับราคาสุดท้าย มาที่ สามหมื่นสองพัน บาทครับราคาสุดท้ายครับ
นี่ตำราโบราณเขาเรียกว่าหยิบเงินหยิบทองอย่างเงี้ยเป็นเหมือนเป็นเหมือนเบี้ยสมัยก่อนเห็นไหม เนี่ย
อืม
อ่าเขาทำขึ้นมาเป็นเครื่องรางในศาสตร์เมตตามหานิยมทำมาค้าขึ้นเป็นเศรษฐีหยิบเงินหยิบทอง
มาที่ สามหมื่นสองพัน บาทมาที่ สามหมื่นห้าพัน บาทที่พี่มานะ
ก็ผมบอกว่าถ้าคุณจะแขวนลูกอมปู่ทิมเม็ดเป็นแสนอะ กับแขวนองค์เนี้ย
โอ้โห
คุณจะแขวนปิดตาเพราะแก้วหักหักกับแขวนองค์เนี้ย
อยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับราคาสุดท้ายเหนือเดียวกับปูจีนทาราชมีหนึ่งเดียวในวงการ
ก้อนเนื้อเดียวกับคุกพระคุกลักหลักล้านประเทศไทยทั้งหมดครับอันนี้สมบูรณ์ด้วย
เก่าจัดจ้านแท้ชัดเจน
โอ้โหดู
มาที่ สามหมื่นห้าพัน บาทมาที่ สามหมื่นห้าพันสองร้อย บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ สามหมื่นห้าพันสองร้อย บาทแล้ว อยู่ที่ สามหมื่นห้าพันสองร้อย บาทมาที่ สามหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทครับราคาสุดท้ายอยู่ที่ สามหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท
ถ้าบอกว่า องค์นี้ก็สามหมื่นกว่าบาทนี่คุณเอาไปเลี่ยมทองตัดตลับเพชรใช้ได้เลยนะ
มาที่ สามหมื่นหกพัน บาทครับราคาสุดท้ายครับพี่เจสันอยู่ที่ สามหมื่นหกพัน บาทครับราคาสุดท้ายครับมาที่ สามหมื่นหกพัน บาทครับราคาสุดท้าย
แบบนี้ให้เป็นก้อนใครเอาไปแกะเป็นปิดตาเรือนเรือนก็ต้องโดนนะ
โอ้โห
หลายหลายแสนเป็นล้านอ่ะ
อยู่ที่ สามหมื่นหกพัน บาทครับแบบนี้ก็ต้องเป็นแสนมาที่ สามหมื่นหกพันห้าร้อย มาที่ สามหมื่นเจ็ดพัน บาทราคาสุดท้ายมาที่ สามหมื่นเจ็ดพัน บาทที่พี่ทิเบตอยู่ที่พี่ทิเบต สามหมื่นเจ็ดพัน บาทครับราคาสุดท้าย มาที่ สามหมื่นเจ็ดพัน บาทครับที่พี่ทิเบตราคาสุดท้ายครับได้ใช้พ่อแก้วเกลือหวานถือว่าเป็นวาสนาชีวิต อยู่ที่ สามหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทที่พี่จัดพล ปิด ไป
โอ้ย
แล้ว
จริงๆนะพ่อแก้วองค์จริงองค์ละองค์เป็นล้านนั้นได้ได้ใช้แบบนี้ถือว่าสุดยอดเลยนะ
ต้องบอกว่าส่องไว้ครับ
ปิดไปที่พี่จัดพลนะครับ สามหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทถ้วน โอ้โหพี่จัดพลได้
เก้าจริง
ราคาใส่กันยังไม่หยุด
นะครับ พี่จัดพลได้นะครับรายการนี้โอ้โห
พระเนื้อคุกลักอ่ะถ้าเกิดคุณได้ส่องของแท้ ก็จะเหมือนคุณดูหน้าจอผมตอนเนี้ย ว่าเวลาถ้าคุณได้ส่องพระเนื้อคุกลักแท้ๆหรือว่ารักที่เป็นร้อยปีอ่ะ
โอ้รักแดงแล้วนะออกแดงๆนะ
รักเก่าเขาเป็นเองตามธรรมชาติของเก๊จะทำยังไงก็ไม่มีทาง นะ ให้มีธรรมชาติเหมือนของแท้ได้ โอ้พี่องค์พันสัญญาณพี่องค์ดีเลยเยอะนะ
ดีเลยเยอะครับดีเลยเยอะ
มีไข่ออกมาจากในเนื้อด้วยนะ
เนื้อ
เนี่ยถ้าเกิดคุณมีโอกาสได้เจอรักแท้ๆนะ
ขาไฟผู้หญิง โห ผู้หญิงเนี่ย
นี่ครับ
อือเก่าจัด
อันนี้เป็นเชือกคาดเอว หลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัว
โอ้โห
เส้นนั้นผมไปใส่กรอบเรียบร้อยแล้ว อันนี้เขาใช้จริงนะ
ละ โอ้โห ลายตะขาบไฟพอเท่ายิ้ม อือหื
ซึ่งเอกลักษณ์ลายตะขาบไฟเนี่ยคุณจะเห็นแล้วจะมีสันตรงกลาง
อ อ่า โอ้โห
คือต้องบอกปลุกท่านมาสร้างไม่ได้แล้ว
ใช่
แล้วยุคหลังก็ไม่มีใครสร้างได้ศักดิ์สิทธิ์เหมือนท่านแล้ว
ข้างในเนี่ยมีของเนาะตรงกลมๆนะ
อ่าบางบางทีใส่ผงบางทีใส่จมูกเม่น
ใช่
อืมตรงเว้น
ใส่ทำไมพี่
เป็นเครื่องราง
จมูกเม่นอ๋อ
อ่า เนี่ยบางทีเป็นจมูกเม่น
แลกไหลไหม
บางทีเป็นผง
ตา อืม
อ่าบางทีเป็น
แลกไหลเห็นนะ
นะ แร่
โอ้โห สองนาทีครับเก้าแบบนี้แท้สุดในสาย
โอ้มีพระปิตาด้วยนะทำเป็นเล่นไปนะ
คุณเห็นไหมว่าอะไรที่เป็นของแท้เนี่ยถ้าเราดูจากความเก่าจะเข้าใจง่าย
มีน้อยกว่าแหวนพี่รอดท่านอีกครับอ่า
อันเนี้ยคือได้ไปก็ต้องไปใส่กรอบ หรือว่าจะวางใช้ไว้บนบ้านนะกันสิ่งไม่ดีได้หมดเลย
ใช่
นะแล้วเวลาคุณไปไหนถ้าคุณมีแบบนี้ไปด้วยนะ คุณไม่ต้องกลัวเลยว่าอาถรรพ์ที่มีใครตายในโรงแรมนั้นหรือมีใครทำของไว้นะ ทำอะไรคุณไม่ได้
เก้าเป็นที่เป็นแน่แท้สุดในสายครับพี่โอ้โหสองนาทีครับอาจารย์
แล้วดูเขาใช้นะ
โอ้ ที่สุดแล้วครับลายตะขาบไฟหายาก
อ่าของเก๊มาของเก๊มา
<laughs> คนละเรื่องกัน
อ่านี่ให้ดู นี่เก๊
อ่า อ่า โอ้โห
บางคนบอกพี่เก๊กับแท้ต่างกันยังไง
เจ๊ก็จะพยายามทำให้เก้านะแต่ก็ไม่เก้า
เห็นไหม ถ้าเก๊เนี่ยมันเป็น ลักผสมน้ำมัน
อืม
อ่าพยายามจะให้มันแดงโดยการผสมสี
ลักเดียวกับปิดตาท่านบิกิติทัศน์อ่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์ที่หายากและยอดนิยมของวงการนักสะสมเลยครับอย่าไปตีคนเล่นอ่าครับพี่โอ้โห สุด
อ่ะปิดท้ายด้วย นะเครื่องรางปู่ยิ้มวัดหนองบัวปู่ยิ้มเป็นพระเถราจารย์อันดับหนึ่งของจังหวัดกาญจนบุรี
อืม
ปิดตาปู่ยิ้มเป็นปิดตาเบญจภาคี แล้ววิชาเชือกคาดแค่เรียนขึ้นหัวอย่างเดียวอะ ขมวดหัวเพื่อให้จบอย่างศักดิ์สิทธิ์นะบางองค์เนี่ยเรียนสิบปียังไม่จบการขมวดหัวเลย
ใช่ เส้นยาวหายากมากครับรักเดียวกับปิดตาท่านพี่รอดแขนหลักแสนยังหาง่ายกว่าตะขาบไฟ
เนี่ยรักร้อยกว่าปีแล้วอันนี้สมบูรณ์ นี่ ผมยาวไปใส่กรอบเก็บไว้แล้วเพราะของนี้คือ นะเป็นของที่หาไม่ได้แล้ว คงไม่ไม่มีอะไรที่ นะ
อืม
มองแล้วเข้มขลังวิเศษ เท่ากับเชือกคาดเอวปู่ยิ้มมันหนองบัวแล้วแล้วท่านทำทำไม่ได้เยอะทำไม่กี่เส้น
ใช่
ตอนนั้นหาลงหนังสือยังหายากเลย
โอ้โหพี่
รายการสุดท้ายค่ำคืนนี้
รายการสุดท้ายครับคำว่าเริ่มมาแล้ว เปิดแรกมาเวลาเดินครับมาแล้วครับเปิดแรกหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทเวลาเดินแล้ว
ก็เส้นนั้นผมได้เลี่ยม ใช่ไหมโอเพิ่งส่งไปเลี่ยมวันนี้
ใช่ครับ
เส้นนี้แบ่งให้ได้ใครที่อยากจะได้นะเครื่องรางปู่ยิ้มวัดหนองบัวแท้ๆ เก๋เต็มบ้านเต็มเมืองเพราะท่านไม่ได้ทำเยอะ แล้วผมชอบส่งนะรักเวลารักร้อยปีนี้นะ มีความคลาสสิก
มาที่หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทครับราคาสุดท้ายครับอยู่ที่หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทแล้ว มาที่สองหมื่นหนึ่งพันบาทครับราคาสุดท้าย อยู่ที่สองหมื่นหนึ่งพันบาทครับราคาสุดท้ายครับ
คุณจะไปดูตะกรุดปู่สุขจะไปดูพี่รอดแขนมะม่วงบ้านดวนจะไปดูตะกรุดปู่เอี่ยม สะพานสูงก็ต้องให้ได้รักแบบนี้ละฮะ
แหวนของท่าน ยังราคาหลายหลายหมื่นถึงแสนเลยครับอันนี้ราคาไฟหายาก
ตะขาบไฟ เด็ดกว่าแหวนเยอะอันนี้คือ
ใช่
signature ของท่านเลยเชือกคาดเอว
อยู่ที่สองหมื่นสองพันบาทครับราคาสุดท้ายครับที่พี่มานะอ่า
อ่า signature ของท่านเลยคือเชือกคาดเอวถ้าราคาที่ใส่กันอยู่เนี่ย นะเป็นราคาที่เทียบได้กับวัตถุมงคลของหลวงพ่ออื่นๆนี่คือยุคหลังๆเลย
โอ้โห
จะได้ของปู่ยิ้มเนี่ยแทบจะ impossible แล้วในพศสองห้าหกแปด
อยู่ที่สองหมื่นห้าพันบาทมาที่สองหมื่นห้าพันสองร้อยบาทที่คุณอาวงพันธ์มาที่สองหมื่นหกพันบาทที่พี่ทิเบตอยู่ที่
ถ้าสองหมื่นกว่าบาทกับเชือกคาดเอวเส้นนี้
มาที่คุณอาวงพันธ์สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อยบาทครับราคาสุดท้ายครับรอคำว่าปิดขึ้นตะกู้อยู่ที่สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อยบาทเวลาหมดแล้วนะพี่ มาที่สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อยบาทราคาสุดท้ายครับมาที่สองหมื่น หกพันหนึ่งร้อยบาทมาที่สองหมื่นหกพันห้าร้อยมาที่สองหมื่นเจ็ดพันบาท อยู่ที่คุณอาวงพันสองหมื่นเจ็ดพันบาทปิด ไป แล้วโอ้โห ปิดไปที่คุณอาวงพันนะครับสองหมื่นเจ็ดพันบาททวนโอพี่นาทวุฒิมาสองเจ็ดสามไม่ทันครับรายการนี้เพียมอัมสองเจ็ดห้า
แต่พี่วงพันธ์สองแปดแปดไปแล้ว
ไม่ทันครับ โอ้โห รายการนี้เป็นพี่วงคุณอาวงพันได้ไปในราคาสองหมื่นเจ็ดพันบาททวน
ใช่แต่ที่ใส่กันมาก็ถ้า ให้ทันก็ไม่ทันคุณวงพันธ์ที่สองแปดแปดอยู่ดี
ใช่โอ้โหเดือดจริง
นะฮะต้องใส่กรอบครับเส้นนี้กันทุกอย่างได้หมดแล้วคนที่นะ อยู่ในวงการพระเครื่องย่อมรู้ว่า ถ้าที่สุดของปู่ยิ้มคือเชือกตะขาบไฟ ส่องยังไม่หายฉ่ำปอดกันเลย
ต่ำกว่าห้าหมื่นถูกมาก อาจารย์มีเหรียญรอหลักล้านพ่อบ่ายด้วยเมื่อกี้ โอ้เหรียญรอพ่อบ่าย
หืม
สวัสดีพี่ณัฐวุฒิด้วยนะครับสวัสดีครับพี่ณัฐวุฒิ
พี่ณัฐวุฒิมาด้วย
มาด้วย โอ้โห สำลิดเงินพ่อบายสวัสดีครับพี่ณัฐพี่อ้ำอ้ำโอ้โหพี่ งามมากองค์นี้ อือ
ก็เจอ ทองผสม ร้อยเหรียญ ไม่เจอสำริดเงินเหรียญหนึ่ง
พี่วงพันธ์บอกว่าสวัสดีครับพี่นัทเนื้อเงินโอ้โห ขอบคุณอาจารย์ที่แบ่งปันครับพี่ณัฐวุฒิ
ครับ
เจอเนื้อนี้น้อยกว่าทองผสมเยอะมากครับอ่า
จะต้องเรียกว่าอะไรอ่ะ หนึ่งต่อร้อยอ่ะ
โอ้ยสุดจริง น้อยจริงเนื้อนี้ โอ้โห
จริงๆต้องเลี่ยมทองก่อนรายการเนี้ย
โอ้โห
เอาว่าเจอกันเนี่ย นะ
โอ้โห สุดจี๊ด สำลิดเงิน อือหือ ปกติจะเป็นทองผสมเลยนี่นะ
ถูก
โอ้โหนี้หายากจริง แบบนี้เรียกว่าเนื้อเน่าใช่ไหมครับ
ไม่อ่ะอันนี้เรียกสำริดเงิน
สำลิดเงินเลยพี่โอ้โห ถ้าเทียบกับ พระสมัยนี้ก็เหมือนเนื้อทองคำนั่นแหละครับพิเศษที่สุดแล้วอ่า โอ้โห
อันนี้ถูกต้องถ้าถ้าเนื้อพิเศษเทียบสมัยนี้ก็เหรียญทองคำ นะแล้วเป็นสำริดเงิน
อือหือ
ยังไม่ได้โชว์เลย
สำเร็จเรื่องเงินสำเร็จเงินผมว่า
ต้องจัดแล้ว <laughs> โอ้พี่
ยังไม่ได้แอคอาร์ตเลย
อือหือ โอ้โหพี่
ได้มายังไม่ได้แอคอาร์ตเลย เอา
เงินในกระเป๋ากระดิกเลยครับเห็นองค์นี
แล้วสว้ยสมบูรณ์ ต้องบอกว่าใครที่จะเป็นที่สุดของพ่อบ่ายต้องมีเนื้อพิเศษ
ใบตำลึง
ใช่ครับ เหรียญหล่อใบตำลึงหลวงพ่อบ่าย แล้วดูดิ
อ๋อ ใบตำลึงอ่า
อ่าพี่อามัมเคยได้พ่อคงใบสำริดเงิน
ใช่
นั่นก็นั่นก็มีไม่เกินห้าเหรียญในประเทศ
อือหือ
คือโลหะหมดเท่าไหร่เท่านั้นปิดท้ายรายการนี้เป็นรายการสุดท้ายขอเกียรติราคาใส่มือนะครับ
มาแล้วครับเปิดแรก สองหมื่นบาทเวลาเดินแล้ว มาที่สองหมื่นบาทมาที่สี่หมื่นบาทครับราคาสุดท้ายครับ
ไม่ต้องบรรยายอะไรกันเยอะเลยกับ เหรียญหล่อใบตำลึงพ่อแก้วเนื้อสำริดเงิน
สวยๆเป็นล้านครับใบตำลึง อยู่ที่
ย้ำครับเนื้อสำริดเงิน
โอ้โห มาที่สี่หมื่นบาทนะครับราคาสุดท้ายมาที่สี่หมื่นบาทแล้ว มาที่สี่หมื่นห้าพันบาทครับราคาสุดท้ายครับ หายากกว่าเบญจสิบเท่าพี่มีน
ต้องเป็นเนื้อนี้นะครับ
อยู่ที่สี่หมื่นห้าพันบาทครับราคาสุดท้ายมาที่ห้าหมื่นห้าพันบาทครับราคาสุดท้ายโอ้โห โอ้โหอยู่ที่ห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับราคาสุดท้าย
เวลามีอะไรแบบเนี้ย เนื้อพิเศษแบบเนี้ยมันมันเก็บอันเดียวจบไม่ต้องเก็บอีกนะ
โอ้วันนี้อันนี้เด็ดเลยพี่
ดูง่ายนะเนื้อสมฤทธิ์
โอ้โห
นะสำริดเงินแบบนี้คือไม่ต้องไปเก็บอย่างอื่นอีกเลย
มาที่ห้าหมื่นห้าพันบาทมาที่ห้าหมื่นเจ็ดพันบาทครับราคาสุดท้ายครับ อยู่ที่ห้าหมื่นเจ็ดพันบาทแล้ว แบบนี้ก็ต้องมีเป็นแสนในมืออาจารย์สำลิดเงินด้วย อยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพันบาทครับราคาสุดท้าย โอ้โห
มัน ซึ้งตาซึ้งใจจริงๆนะ
โอ้โหพี่
นะผมพูดถึงความซึ้งตาซึ้งใจนะ
อยู่ที่ห้าหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับราคาสุดท้าย มาที่ห้าหมื่นเจ็ดพันบาทแล้วมาที่หกหมื่นบาทมาที่หกหมื่นห้าพันบาทที่พี่
โอ้โห อันนี้นะคุณยังซื้อทองผสมไม่ได้เลย
ใช่ อยู่ที่หกหมื่นห้าพันบาทครับที่พี่ ฤทธิ์ที่ลงเฟื่อง มาที่พี่ฤทธิ์ที่ลงเฟื่องครับหกหมื่นห้าพันบาทราคาสุดท้าย
อันนี้ยังซื้อทองผสมไม่ได้
อยู่ที่พี่ฤทธิ์ที่ลงเฟื่องนะครับหกหมื่นห้าพันบาทครับราคาสุดท้ายมาที่หกหมื่นห้าพันบาทครับราคาสุดท้ายครับ มาที่หกหมื่นหกพันบาทที่พี่มีนครับราคาสุดท้ายครับมาที่หกหมื่นหกพันบาทอยู่ที่หกหมื่นหกพันบาทครับราคาสุดท้ายมาที่หกหมื่นหกพันสามร้อยบาทมาที่หกหมื่นแปดพันบาทอยู่ที่หกหมื่นแปดพันบาทที่พี่พีละพันอยู่ที่หกหมื่นแปดพันบาทที่พี่พีละพัน ปิด ปิดไปที่พี่ณัฐวุฒินะครับหกหมื่นเก้าพันสามร้อยบาททวนโอ้โห วินาทีสุดท้ายจริงๆพี่ เป็นพี่ณัฐวุฒิได้นะครับรายการนี้หกหมื่นเก้าพันสามร้อยบาททวน
ส่องกันให้ฉ่ำปอดดีกว่าเพื่อนๆ เรายังเห็น ความเป็นสำริด แล้วก็นะยังมี เนื้อของน้ำทอง ประปาย นะเรายังเห็นความเป็นสำริดและยังมีเนื้อ ของนะน้ำทองประปาย
คลาสสิกมากพี่ หงเหินฟ้าเลยครับสำริดเงิน ยินดีด้วยครับพี่อ้ำอ้ำ งดงามทรงคุณค่ามากครับพี่ณัฐวุฒิ
พี่นัทเลี่ยมทองเถอะ เพราะวันหนึ่งเวลา หยิบออกมาไปออกรายการไหนโชว์เขานะ
โอ้พี่
ใครจะไปรู้อนาคตเนี่ยเยี่ยมมากมาจะออกรายการหยิบพระสะสมออกมามีคนไปขอถ่ายทำ
ใช่ ใช่
หรือลงหนังสือพิมพ์
โอ้ต้องเลี่ยม
เลี่ยมทองเถอะ
อ่าพี่พี่เดชชัยบอกต้องเลี่ยมอ่าพี่วงพันธ์บอกว่ายินดีด้วยครับพี่นัทสุดยอดครับพี่นัทได้ของหายากอีกแล
ใค้รจะไปรู้วันหนึ่งจะอาจจะมีรายการพระเครื่องไปถ่ายทำพระสะสมพี่นัท
ว ใช่ ต้องเลี่ยมแบบขอบหยักตามรูปด้วยครับสวยเลย <laughs> ครับพี่โอ้โห
นะฮะวันนี้ นะบรรยากาศเป็นอย่างไรอีกหนึ่งค่ำคืนของพวกเรา